สวัสดีครับ ผม KOT4M นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง 4 จุดสัมผัส Four Contact Point นะครับ การออกคิว ล็อกคิว ส่งคิวยังไงให้ตรงนะครับ แล้วก็จะแถมอีกนิดนึงเรื่องความเร็วคิวนะครับ วิธีการซ้อมการส่งคิว ความเร็วคิวช้า กลาง แล้วก็เร็วนะครับ สำหรับกล่องคิวนะครับ มีพี่เขารับไปดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ ในราคา 400 บาท ค่าส่ง 150 บาทนะครับ ส่วนเรื่องของรางวัลในกิจกรรมนะครับ มีผู้ตอบถูก 2 ท่านนะครับ ท่านแรกเป็นคุณชวพลนะครับ และอีกท่านเป็นคุณชานนท์นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดส่งให้ไวที่สุดนะครับ รอรับของได้เลยครับ เรามาเข้าเรื่องของ Four Contact Point นะครับ สำหรับลูกแดงนะครับที่ตั้งอยู่ 4 ลูก คือจุดที่จะสัมผัสกับไม้คิวตลอดนะครับ มีจุดไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะลองขึ้นภาพให้ชมกันนะครับ ก็จะมีนะครับ มือนะครับ มือหลักของเราที่จับไม้คิวอยู่ พอขึ้นมาอีกก็จะเป็นราวนมนะครับ เวลาที่เราสาวคิว ไม้คิวจะติดกับราวนมนะครับ แล้วก็ปลายคางครับ คางของเราจะแตะที่ไม้คิวนะครับ เวลาสาวคิว และสุดท้ายครับ เป็นที่มือครับ มือที่เราวางสะพานมือลงไปครับ ไม้คิวจะต้องติด 4 จุดนี้นะครับ ในเรื่องของ Four Contact Point เดี๋ยวลองไปดูมุมด้านหลังนะครับ ตอนที่ส่งคิวออกไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นมุมด้านหน้านะครับ สำหรับพี่ๆหลายๆคนนะครับ ที่ทักเข้ามาถามว่า ทำไมส่งคิวออกไปแล้วไม่ตรงนะครับ ให้สังเกตที่ กริปมือนะครับ มือหลักของผมที่จับคิว แล้วก็ข้อศอกของผมนะครับ จะตรงกับเหลี่ยมแนวแทงนะครับ ไม่ว่าจะตอนเล็งหรือตอนแทงออกไปนะครับ ศอกเราจะอยู่ในลายแทงนะครับ เพื่อที่ทำให้เราส่งคิวตรงขึ้นครับ และในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูการปิดคลิปการส่งคิวนะครับ ว่าส่งยังไง เพราะว่าเห็น ถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ผมเลยเพิ่มเติมเข้ามานิดนึง บางคนนะครับถามว่าให้ปิดคลิปตอนไหน ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ เราจะใช้ความรู้สึกนะครับ ก่อนที่มันจะถึงลูกภายในเวลานิดเดียวครับ ใช้ความรู้สึกในการแทงออกไป บางทีเราจะไม่ได้สังเกตตัวเองนะครับ ว่าเราปิดคลิปตอนไหน ผมแนะนำให้ลองตั้งซ้อมดูนะครับ แล้วสังเกตตัวเองว่าเราปิดคลิปตอนไหนแล้วส่งคิวได้ดี เราให้จำความรู้สึกนั้นนะครับ แล้วมาเล่นจริงมาแทงจริงมาแทงซ้อมนะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมจะให้ดูวิธีที่ผิดนะครับ ทำไมถึงแทงออกไปแล้ว แทงไม่ตรงหลุม แทงไม่ลง ผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า บางคนข้อมือบิดไปทางซ้ายไปทางขวา ข้อศอกบิดไปซ้ายบิดไปขวา ก็คือ หลังของคิวนะครับ ไม่อยู่ในแนวแทงนะครับ ด้ามคิวไม่ได้อยู่ในแนวแทง ข้อศอกก็ด้วย เวลาที่เราแทงออกไปมันทำให้ไม่ตรงเหลี่ยมที่เราเล็งนะครับ อย่างคลิปนี้ เข้าเหลี่ยมตรง สาวคิวตรง แต่แทงออกไปนะครับ บิดแขนไปทั้งแขนครับ ทำให้เราส่งคิวไม่ตรงจุดที่เล็งไว้นะครับ ในส่วนเรื่องของวิธีแก้นะครับ ให้เราวางคิวไปที่แกนกลางของลูกขาวครับ เตะขาหลักเข้าไปในเหลี่ยมแทง เตะขาซ้ายออก แล้วยุบตัวลงไปหาคิวครับ ทำเหมือนคลิปการยืนเข้าเหลี่ยมที่ผมได้ลงไว้ให้นะครับ แล้วสาวคิวครับ ให้รู้สึกว่า Four Contact Point ทำงาน 4 จุดที่ผมบอกไปนะครับ ให้ติดกับไม้คิวนะครับ ตอนที่เราสาวคิว โอเค ดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ขวาเตะเข้าเหลี่ยม ซ้ายเตะออก แล้วก็ยุบตัวลงไปหาไม้คิวครับ จากนั้นสาวคิวให้เกิด Four Contact Point นะครับ 4 จุดสัมผัสนะครับ ให้ติดกับไม้คิวตลอดเวลาที่เราสาวคิว การแทง Four Contact Point นะครับ แค่เรารู้เหลี่ยมลงนะครับ ว่าเหลี่ยมลงอยู่ตรงไหน วางไม้คิวลงไปที่เหลี่ยมลงครับ แล้วก้มตัวลงไปล็อกคิว ถ้าเกิด Four Contact Point มันทำงานนะครับ และเราซ้อมจนชำนาญ เราจะส่งคิวได้ตรงขึ้นครับ ทีนี้ลงไม่ลงอยู่ที่เราดูเหลี่ยมถูกหรือเปล่า เราออกคิวตรงไหม ถ้าเกิดอยากออกคิวตรง แนะนำให้ซ้อม Four Contact Point ครับ วิธีซ้อม Four Contact Point นะครับ ให้เราตั้งลูกตรงนะครับ แล้วก็ใช้ Four Contact นะครับ 4 จุดสัมผัสที่เราสัมผัสคิวที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ติดกับไม้คิว แล้วก็ลองส่งคิวดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าแทงไม่ลงก็นำกลับมาตั้งใหม่ได้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความเร็วคิวนะครับ ให้เราลองออกคิวเร็ว ออกคิวปานกลาง ออกคิวช้าดูครับ ผมอาจจะออกไม่ค่อยตรงนะ กินไซส์นิดหน่อย เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ แทงออกไปใส่ชิ่งนะครับ ให้ลูกขาวกลับมากระทบที่ปลายหัวคิวของเรานะครับ ก็คือว่าเราออกคิวตรงนะครับ ถ้ามันกลับมาได้ ให้เราลองออกคิว 3 รูปแบบนะครับ ช้ากลางเร็วนะครับ ออกให้ชินนะครับ เราจะได้รู้ว่าออกคิวช้าของเราคือแบบไหน ออกคิวเร็วของเราคือแบบไหน ออกคิวกลางของเราคือแบบไหนนะครับ หลังจากที่ลองแทงลูกเปล่าไปแล้ว เราจะมาลองตบดูนะครับ ตบโดยใช้การออกคิว ช้ากลางแล้วก็เร็วนะครับ และออกจุดเดิมนะครับ ลองดูว่าขาวจะทำงานแบบไหนลองตั้งที่จุดเดิมนะครับ แทงที่จุดเดิม และน้ำหนักเดิมนะครับ แต่ขาวจะทำงานต่างกันครับ ลองสังเกตดูได้ เรื่องของความเร็วคิวนะครับ มีประโยชน์ยังไง ผมจะให้ดูนะครับ ความเร็วคิวควบคู่ไปกับการออกจุดนะครับ ถ้าเราใช้จุดบวกความเร็วคิวนะครับ จะทำให้เราแก้สถานการณ์ต่างๆ และเลือกเล่นได้หลายรูปแบบครับ สำหรับการซ้อมความเร็วคิวนะครับ จะควบคู่ไปกับการออกจุดด้วยนะครับ ให้เราตั้งลูกแดงติดชิ่งห่างกัน1คืบนะครับ แล้วตั้งลูกเป้าไว้ที่จุดน้ำเงินนะครับ เหลี่ยม3/4 เหลี่ยมเดิมทุกลูกนะครับ ให้เราลองแทงยังไงก็ได้ให้ไปกระทบกับลูกแดงครับ เราจะรู้จักความเร็วคิวว่าความเร็วเท่านี้ขาวทำงานแบบนี้ ออกจุดนี้ขาวไปแบบนี้นะครับ ให้เราลองนำกลับไปซ้อมดูครับ สำหรับเรื่องที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมคิด challenge ไว้เล่นๆนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง 10,000 วิวนะครับ ผมจะตบ maximum break 75 แต้มนะครับ ช่วยกันแชร์ให้ถึง 10,000 นะครับ ถ้าอยากเห็นผมตบ maximum สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ